คุณครับคุณครับ รู้หรือไม่ร้านดีแคทลอนเป็นร้านขายอุปกรณ์กีฬาแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสที่ขายอุปกรณ์กีฬามากกว่า หกสิบ ชนิดกีฬา และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านดีแคทลอนเชียงใหม่สาขาหางดง วันนี้ร้านเราจะมีอะไรบ้าง ตามผมมา หลงป่า พาเพลิน เรียนเชิญ Mountain Sport ใจมันซิ่ง อยากจะวิ่งเชิญ Running Sport นะครับผมโอ้อยากจะฟิตพิชิตใจเธอ เชิญ Fitness Sport นะครับ อยากว่ายน้ำสดชื่นรื่นรม เรียนเชิญ water sport ได้เลยนะครับผม ถ้าคุณอยากตีอยากหวด ไม่ต้องรอถึงปีชวด เชิญ racket sport ได้นะครับ กีฬาลูกกลมๆ ขอมาเชิญชมที่ทีมสปอร์ตนะครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบปั่น ความมหัศจรรย์อยู่ที่นี่ ขอเชิญมาที่วิวสปอร์ตครับ ถ้าคุณเป็นสายเซิร์ฟ สายบอร์ด เชิญมาจอดที่ออกเซโลโซนนะครับ แล้วพบกันที่ดีแคทลอนเชียงใหม่นะครับ